กราบสบายดีพี่น้องเมื่อสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบกับสนางพาแซ่บคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สนางก็สิได้เข้าครัวเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้สนางเข้าครัวสนางสิเฮ็ดเสื่อมปลานิลพี่น้องให้ลูกสาวกินในครอบครัวนี่แหละ เสื่อมปลานิลแล้วก็หุงข้าวเจ้ากินกับนำกันพี่น้อง มื้อนี้เฮาเข้าไปรับชมรับติดตามกันเลยเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้พี่น้องส่วนประกอบเฮาก็บ่มีหยังหลายวัตถุดิบเฮาเนาะมีปลานิลตัวหนึ่งแล้วก็มักเล่นสาวนางยังบ่ทันได้ปาดเด้อพี่น้อง มีมักเล่นแล้วก็ผักเทียมใบขี้หูด แล้วก็ ใบผักบัว มื้อนี้สาวนางก็จะไปหั่นผักหมักเล่นก่อนเด้อพี่น้องหั่นหมักเล่นแล้วเฮาก็จะสิเอามาเจียวเจียวมัน เปื่อยหั้นนะพี่น้องแล้วเฮาก็ปรุงรสใส่เลยวันนี้เฮาก็ไปหั่นหมักเล่นก่อนเด้อจ้า วันนี้เฮาก็สิมาเริ่มเจียวอันนั้นหมักเล่นให้มันนั่นนะก่อนเนาะพี่น้องเนาะหม้อกระทะก็ได้ที่แล้ว เราก็อยากเงียง สนางสิเอาผักเทียมลงไปก่อน เจียวผักเทียมมันหอมกัน จากเจียวผักเทียมหอมแล้วสิเจียวนะ ใบขี้หูดใส่น้ำเลยจ้า
มันก็ใส่
แล้วก็ต่อด้วยหมักเล่นจ้า
อ้าวที่เนี่ย
สายหมอ <laughs> มัน แล้วสนางก็สิเจียวให้มันไปเปื่อยแล้วพี่น้อง วันนี้มันก็เปื่อยค่ะแล้วสนางก็สิเอาน้ำลงไปเลยพี่น้อง วันนี้สนางก็สิปรุงเครื่องเลยเด้อจ้าบ่วงของสนางใส่ซ้อนหนึ่ง เพื่อบ่ให้มันความมันสมนะพี่น้อง คันบ่มักสมก็เพิ่มอีกก็ได้ แล้วก็ คะนอ กับผงนัวช้อนหนึ่ง
เนาะ แต่ว่า
ต่อด้วยเกลือครึ่งหนึ่งเด้อจ้า วันนี้สนางก็สิเอาปลาลงไปเลยสนางสิบริหารเอาลงเป็นตัวเด้อพี่น้อง กุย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  เอาผ้าหมอมากึบไว้แบบนี้ค่ะ
อร่อย
สนางเอาผ้าหมอกึบปะเมียนแบบนี้พี่น้อง วันนี้ก็ซุกเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้องสนางก็ใส่บัวใบลงไปแล้ววันนี้สนางก็สิได้ตักขึ้นเลยเด้อจ้า วันนี้ก็ซุกเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้องมามามากินข้าวนำกันเด้อจ้า
สบายดีจ้ะป้าลุง
นี่พี่น้อง
สบายจ้าลุงปานา
สวัสดีจ้า มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน เชื่อมปลานิลตักเอาให้ลูกแน่
เย่ เอากี้
เบิ้งแม่เฮ็ดให้เบิ้ง
เอากี้บ่เอาบ่นะ
เอายังเออจะไหนอีพอตักให้
ตักให้ใคร
อยากให้เจ้าแหละ
อ้าวคือบ่
ตักให้กี้นะ
คือเอาผักมาให้
เอ้ยพักหน่อยเดียวหนึ่งลูก มีหมูวันใหม่มากินนำเพิ่นบ่กล้าเข้ากล้อง
กิน
กินพากันกินลูก
เอา
ป้าเคยกินหนังแมว
กินลูกกินกินกิน
มัน
ฮ้อน แซ่บบ่ลูก
กิน
แบบเยอะแต่มันฮ้อน
แซ่บบ่อันใหม่
โดยแต่แซ่บแต่ฮ้อน
แซ่บบ่เมื่อกี้
แซ่บ
เมื่อกี้เพิ่นว่าบ่เคยกินเพิ่นว่า
มื้อหน้าให้แม่เฮ็ดให้เด้
เราบ่จักเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดบ่เป็นคือกัน
เพิ่นว่าเราบ่เคยกินก็เลยชวนเพิ่นอยู่กินนำ กินลูก
คิดว่าสิ เฮาเมื่อกี้เนี้ยอยากครบมือจะได้
กินแล้วมา
เดินมาเด้อ
ฮ้อน
ฮ้อนบ่ลูก
อืม
ตั้งเลยก็ได้ลูกเนี่ยตั้งมันยังถึงเออกี้ยับเข้ามาโลดกี้ยับเข้ามาโลดบ่เป็นหยังดอก
แม่มึงถามน้ำ
ทานนะ
นี่ กินตามัน
เอาไปเอาให้เบิ่ง
เออจะได้ไม่เอาไอ้ป้าเอาให้ค่ะ
เจ้าเอาให้ เอายา กินได้กี่
กินนะกิน
เบิ่งไปมีกะบ่กิน
ตาเนี่ย
อุ้ยตามันคือเป็นแบบนี้วะเออ อุ้ย ตามันเป็นอย่างนี้ ตาลูกตา
ก็รักเรื่องมันน่ะ
นี่เอากากออกมา
เบิ่ง แซ่บเนาะ
แซ่บกว่าปลาทูเนาะ
ปลานี่มันสดมันบ่ ปลาทูมันก็บ่สด มันบ่ตั้งให้เบิ่ง
ปลาทูก็สดคือกัน
เดี๋ยวคุณพ่อจ้ากว่าให้เท่านั้น
เดี๋ยว
เออ
แน่เห็นน้อยโพด
อืม
เมื่อกี้เดี๋ยวแม่
เห็นน้อยโพดแล้วมันแซ่บเลย
กินหลายแล้วบ่แซ่บกินบ่หมด <laughs> ไว้ลูกไว้
เนาะ ที่แหละพอดีกินอยากกันกินนี่
คอยคอยอืม
มันแซ่บมาดูเนาะ
อยากจะเอาอยู่
อืม
กินหลายแฮ่งแซ่บ กินหลายคนแฮ่งแซ่บนะแม่เนาะ
อืม อืม อืม
กินก่อนกินมันก่อน
กินมันก่อนอย่างเอาลูก
กินเนื้อตักให้กิน
มาตักให้น้อง
อร่อย
อืม
อืม
เออสมุนไพร
ฮ้อนบ่ลูก ให้อีกบ่ข้าว
เอาละ
เนี่ยลองก่อนเนาะ
กินเนาะ
โอ้อิ่มแล้วอิ่มแล้วตั้งหาก
อยู่ไหน
กินเนื้อตักหาย
กินบ่หมด กินบ่หมด
ตักหายตัวเองแบบละ ตักหายตัวเองแบบน้อยตักหาย เขาวัดหลาย
เป็น
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ลายแซ่บหลาย
อืมยังเลยลูก
อืม
เกลือค่ะเนาะ
เกลือกันเนาะ <laughs> น้องมิวกะหูจักเล่าเลยพี่น้องเลยใส่ลายแสบลายใส่น้อยแสบน้อย
อ๋อของแท้
เดี๋ยวแม่สิกินหมักเลน
ใส่ลายแล้วมันสิหมดลูก
แม่เอากินหมักเลนไหม
อิ่มแล้วบ่ลูก ไปกินน้ำเนาะ เดินมาเดินพี่น้องมากินน้ำกัน
ลุงป้าน้าอามากินน้ำกันเด้อจ้า
เบิ่ง
โอ้ยมิวเอ้ย
มากินข้าวไปนะลูก
มิวกินข้าว
กินข้าวกันไหมลูก
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บบ่มิกกี้
พอแซ่บกันมือ
มิกกี้แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอยู่แต่บ่เคยกิน
อืม
น้องมิวมา
เบิดเกลี้ยง
หมดเลย
สุมาเธอหนึ่งกินเธอหนึ่งเนาะ โดนๆกินเธอหนึ่ง
ของดีมีหน่อย เอาหน่อยมึงเล่นนะบ่
หมดเลย
มึงเล่นนี่ผมว่าแซ่บเลย
อืมหาเอา
เอาคลิปนี้สาวนางก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเหมือนเด้อจ้า
บ๊ายบายพี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนางด้วยจ้าพี่น้อง บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
เจอกันใหม่เด้อ